นี่นะ ดอกนางสีของ เห็ดหนาเลย ดังเดะหนาห่วง กำลังพอดีเนาะ ว่าท่านเดี๋ยวบานดีจ้ะ กำลังเริ่ม บาน10ปลายค่ะหูนี่
ที่มัวเห็ด
เห็นกับเกิดตั้งเห็ดเด้ อันนี้มันเห็ดจีค่ะ เริ่มกินนะ ของหวานเนาะ ดอกงามๆกำลังบู้บ่เฒ่าพร้อมเนาะ งามแห้งค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมครับมื้อนี้
มาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะกับสานีบารสอิสานพาลุยลุยทุ่งไม้นะคะพี่น้อง
ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มออกแล้วเนาะ
กะเริ่มออกเนาะแต่ว่ายังมีอยู่เป็นเห็ดดินเห็ดเครื่องอยู่เนาะ
แม่น
เห็ดชนิดอื่นยังบ่ทันได้ขึ้นเด้อจ้ะแต่กะลุ้นไปนำกันเรื่อยๆเนาะ
แม่น
มา มื้อนี้
หมู่แรก
แรกหมู่แรก
พิกัดเฮาใส่มื้อนี้ เหมือนเดิมมันเนาะพิกัดนี่
หมู่แรกเด้อค่ะ ฮะ
อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
คือเก่า
เหมือนเดิมครับ
บ้านบารถเด้อค่ะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็สงสัยเนาะตกลงเจ้าอยู่ไสแท้
เดี๋ยวก็อยู่หันเดี๋ยวก็อยู่นี่
คนหลายเจ้า มาหลายเจ้าไปเขาหลายเฮียน <laughs> เดี๋ยวเตนะถ้าช่วงบ่มีเฮ็ดเฮาก็จะอยู่ทางบุรีรัมย์เนาะค่ะบ้านแม่สนิทเองเฮาก็สิไปขายของจ้ะ นี่หมู่
งานเนาะงานคือเงิน
โอ้ย เริ่มต้นกะเป็น10แล้วเนาะ เมื่อคืนกับฝนตกเด้อจ้ะเมื่อคืนเมื่อวานเฮ็ดเฮาก็อาจจะ มอมแมมแน่นะ
แล้วก็ซอแววที่เขาที่ได้เก็บเห็ดต่อไปเรื่อยๆ
ดีแล้ว นี่แต่ว่าหมู่แล้วเฮาก็พอจีแล้วค่ะ นาเลนาม้อยค่ะ นานวล ก็สิเลือกเอาแต่อันนุ่มๆมาเนาะ บานนุ่มๆบานงามๆค่ะ ไป เดินทางนำกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง อย่าฝ่าทิมฝ่าป้าฝ่าปล่อยเด้อค่ะ มีแต่เห็ดเต็มเลย
เต็มเลยวะ
เปิดไว้ หลายแฮง
กิน
เป็นนาแลนะหมวยเลยค่ะ ไป เต็มอยู่ มาค่ะ
เก็บกันเลยฮะ
สิได้เลือกเอาน้องมือเนาะเพราะว่าเห็ดเพิ่นถือฝนจ้ะอันใดเปื่อยๆเละๆเนี่ยสันนี่สิบ่เอาค่ะ แต่เห็ดเป็นดอกแข็งๆงามเลย
สวยเลือกได้เด้
สวยเลย เห็ดสวย คือคนสวย
เห็ด
อันนี้เอาแต่อันที่เลี้ยวเห็นกันนะ อันที่เปิดตองไว้ค่ะ
เสียงคนเอ็นเป็นตา
เออคนจะมาหาอยู่หากินแค่เท่านี้ละ เน่า
โอ้ยจะแบบนี้งา
บ่แม่นเน่าแต่ว่าเขาแห้งเนาะ
เป็นเถาว่าอะไร
ถือฝนนำค่ะถ้าเขาลงดอยไปค่ะ
เปื่อย
เปื่อยเอาบ่ได้นะ เห็นแล้วนะคะ
โอ้โหสี
เอาแต่ดอกแข็งๆจั่งซี้ล่ะ
ลองเต็มแห้ง
ลงดอยไปกับสภาพสวยคือเก่า สมัยท้องเนาะ นี่ดูนางเอก แห่งสวรรค์
หวานไม่รุน หวานเจี๊ยบเลยเลย
แต่แซ่บนะ เฮ็ดถ้าจะออกไปเรื่อยๆกันเนาะ คือมีจีแซมขึ้นมาอีกค่ะ
ออกเรื่อยๆเพราะว่ามัน เป็นฤดูกาลเริ่มต้นเนาะ
เฒ่ากะหลายแม่ก็สิว่า เฒ่ากะหลายจีก็มี
รอบแรกเขาเรียก รอบแรก
ฝนเพิ่นแฮ่งมาซ้ำดีเนาะ
เนี่ย
รุ่นเฮ็ดชุดใหม่พุ่นแหล้วสนิท
มานานเกินรอเนาะ
เก็บเห็ดละโงกคือเพิ่น
เดี๋ยวเขาเก็บนะครับ
<laughs>
นี่ อย่างเดียว มันจะเห็น
เฮ็ดหน้าเดะ หนังเดะหน้าห้อง เดี๋ยว แต่สิบ่เอาเนาะค่ะ เอาบ่ได้ มา
ดอกนี้เห็ด
เอามา
จะแห่งเขาเนาะ
ดอกใหญ่อยู่แต่ เปื่อย สามสิลงดอยฮอดบ้าน มุนพอดีค่ะ เอาบ่ได้เด้อค่ะพี่ เข้าใจบ่งเพิ่นอึดเนาะ มาไกลเพิ่นก็ต้องเอาแต่เฮาเอาบ่ได้อีหลีค่ะ ดอยสูงดอยชันการเดินทางก็ลำบากเนาะจ้ะ
ลงหอดรถ
มุนหมดค่ะ
รถลา
<laughs> ไปฮอดบ้าน
ถือน้ำที่กับเปื่อย
อันนี้ฝนก็มาถือมื้อวาน เมื่อคืนก็เกือบหมดคืนจ้ะ นั่นแหละ
หมู่ว่านหนึ่งเนาะขนาดนี้
เมื่อวานบ่เห็นเนาะ อยู่ใต้ตอง แข็งได้อยู่ หนังขาวอยู่ค่ะ ขนาดนวล
โอ้โหเลยดูพวกยากันมึงด้วยพี่น้อง
ยุงหลายเนาะ
เมียน ฝูงเลย
เหยียบบ้าง ถ้าจะเหยียบ อีหลี นี่นะ ดอกนางสีของถือฝนกับบ่ยัน
โอ้นี่ดอกนึง
เฮ้ย
นั่นละ
โอ้ โอ้สติดต่อ
ดอกใหญ่ๆ เท่าก็มีครับ
เอาบ่ได้แล้วเนาะดอกนี้เนาะ ปล่อยเสื้อ เนี่ยหมู่เดียว
จ้ะ
<laughs> ครึ่งตาไปเนาะ ไป หมู่นี้สิเลือกได้แน่อยู่
ขออนุญาตคัดสรรนะครับ
จะได้เนาะ ดอกแข็งๆ ดอกเดียว
คัดสรร
โอ้ยฉันล่าแล้วเอาบ่ได้ ขาอยู่เป็นล่านะ หน้าดอกไปอยู่ มีทั้งหมด
งาม ดอกใหญ่เติบเลยเนาะ สมบูรณ์เต็มที่เด้นี่
ดอกแข็งค่ะเป็นเห็ดกอ ถ้าจะบ่ได้ก็สองดอกเลย ได้ดอกเดียว หนึ่งดอกจ้ะ ก็แดงหน่อย
งาม ตาเลย
ครึ่งแล้วเดินทางมา แป๊บนึงนะทางใดดอยไม่เดียวเลยค่ะ
เดี๋ยวเห็น เพียงห้อยเก่าคนนี้โอ้ยมันตุยเนาะ
เห็นน้ำมุมจ้ะ อาดขาอยู่ใส่ อู้ อ้วนคัก ออกไงดีเนาะ
ชมเห็นหนังว่าบ่
บ่ <laughs> กำลังจุ่มงามค่ะ โอ้ย ตีลังกามาละดอกหนึงเอารถ อ้าถอเห็นหนังหัวค่ะ เนี่ยกำลังจีงามๆเลย
หน้ามุม เห็นหนังว่าเห็นหน้ามุม
โอ้เห็นหน้ามุมเอาพิษ ไม่ถอพิษ โอ้ยเนี่ยหมูงามๆเลยจ้ะ เป็นความงามของเพิ่น
หน้ามุม
เป็น10พุ่นแล้วเนาะ หลายๆอยู่จ้ะ อาหารเฮา เข้าใบให้ละงกเนาะ เข้าใบให้หน้ามุมนี่แหละ เอาแต่ผิดเด้อ10ปลายค่ะหมู่นี่ ขาแน่นเนี่ย
จวดจวด เห็นทีแล้ว
สีขึ้นเลยโอ้โอ้โอ้
โอ้ยอะไรคือทุกดอกเลย
ไอ้ใหญ่
อืม
ไอ้ใหญ่
หลายอยู่เนาะ
กำลังพอดีเนาะ ว่าท่านเดี๋ยวบานดีจ้ะ กำลังเริ่มดึงบาน โอ้ยหมูนี่ หุ่นท่านมืดนั่น
โอ้โหล้างมือว่ะ
ไหน นั่น ว่าจะมืดล่ะ บ่มืดจ้ะ กำลังพอดีพองาม แกงแซ่บๆเลยล่ะเฮ้ย โอ้นี่นะ ปกปิดเฮ้ย นั่น
อืม
เปิดจะได้ไปปิด หมู่เพิ่น เป็นหมู่ดีเนาะ หนามุมเด้อจ้ะ หลากหลายสีสันค่ะเฮ็ดเฮามื้อนี้ หน้ามุมกำลังขึ้นเนาะจากที่เฮ็ดกอแดงเริ่มไว้ค่ะไหวแตก เฮ็ดแดงกับเฮ็ดดำ
นะ
แดงกับดำอยู่นำกัน
แดงกับหน้ามุมอ่ะ
กอแดงกับหน้ามุมค่ะพี่น้อง
อืม
อาจจะมีอยู่สองเฮ็ดนะเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ เอ็ดอะไรที่นี้เห็นแน่อยู่
หน้าแดงอยู่ข้างล่าง อันนี้เฮ็ดกอค่ะ
อืม
บานงามอยู่
แข็งแข็ง
เสื้อของขาคนเนี่ยค่ะ
เยอะก็หลายหลาย
โอ้นั่น
ข้างบนอะไร
เอา
ข้างลุ่ม
เฮ็ดแดงกันเนาะ เอาเฮ็ดดำ
มันจะเคลียร์
ของขาของแข้ง เกิดอยู่นำกันเลย
สวยงามเลย
เฮ็ดดำ
เห็ดดำ
เทิงกับแมนทั้งกับแมนไปทาง เฮ็ดแดงมันสูง หนักรถนี่ เนี่ย เป็นหมู่ดีเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ นี่ค่ะ ไปหอดพี่
หมูใหญ่เด้
วันนี้อันดอกตูมพอดีเก่งค่ะ
เสียบแล้วเลยคนนี้
ทั้ง
หัวข้อมันจะปวด ถึงหัวเห็ด
หินก็เกิดตั้งเห็ดเด้ โอ้น่ะแตก ใบให้ก็แตกค่ะ ดอกใหญ่เนาะ เพิ่นออกเป็นหมู่บัดเท่านี้ดอกเพิ่นอยากใหญ่จักหน่อย
หมู่ใหญ่เห็ด
ใหญ่พร้อม
ดอกงาม กินก็แซ่บ
เฮ็ดหน้าแดงเลยเนาะ รสชาติเดียวกันค่ะ
แต่ว่าสีเพิ่นบ่งามขึ้นเลย
คนละสี สีออกอันทุยๆบ่
ทุยๆมันมน
เต็มแล้วเฮ็ดหน้ามุมเลยบ่ะ นี่ งามคักเห็ด แล้วหมู่พุ่น ข้างพุ่นเป็นกอแดง โอ้ย สีดำทั้งหมด
เนี่ย โอ้ หลายครับแค่หัน
สีหน่อย จ้าดอกนุ่มดี
ตาก็สองหน่วยเลยพี่น้องเหมือนเดิม
ที่เขามาแล้วติ
กันพลาด
เป็นดอยสูงนำเด้อเนาะ ลงบ่ได้ค่ะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเสียเวลา ว่าสิกลับมาเฮ็ดบานเต็มดอย
หาถือคนมาหินไหม หินมันบางไง ดันขึ้นได้เสย
ความแข็งแรงของเห็ด กินเห็ดธรรมชาติแข็งแรงคือเห็ดธรรมชาติเนาะ มันนี่เฒ่า
ก็หน่อยค่ะ นี่ต่อให้ครึ่ง
โอ้โห
ดอกเลยแต่
โอ้
รุ่น ไป
สี่ห้า
ไปหาหก
ห้าดอก
งามค่ะ นะ ดอกงามกำลังบู้บ่เฒ่าพร้อมเนาะ งามแห้งค่ะ เทิงออกลูกออกหลังมาเนาะ อันนี้ก็บ่ลดขึ้นเทิงๆค่ะมื้อนี้ ข้างล่างเฒ่าหมดแล้ว ข้างเทิงก็ก่อน นุ่มแน่อยู่
อยู่นะ
สียังสดใสอยู่
ต้องอยู่เด้
งูน้อยๆค่ะ ก็สีนี่สีหวานเนาะ
เนี่ย
สีบ่แดงสีออกม่วงๆแต่ว่าเพิ่นก็คือเห็ดกอค่ะ น่าจะมีสองสายพันธุ์เนาะ ก็สีแดงแล้วก็สีม่วงๆเลยจ้ะ
แต่พื้นที่ป่า
อุ้ย ปานสีเอ็ดนั่นแหละเนาะ
เนี่ย
แต่บ่แม่นเลยจ้ะ
แข็งกว่า
เดี๋ยวคือแข็งทีนะ
แข็งกว่าแน่นกว่า
สีเพิ่น จัดจานให้มัน ครับ
สีแหล่เลย สีสวย
สีออกแบบบานเย็น
สีหวานหอมหวาน
เราส่องแต่
สีงาม
พอดีครับเนาะ
ท้องขาวเพิ่น
นุ่มๆค่ะ สอง สาม สาม
สองดอก
ได้ปะได้ปะ
นะครับ ว่าไปตอง
พุ่น
อุ้ย เขี่ยไป เฮ็ดดีดงๆ เห็นบ่
ค่ะ เห็นกันนะ อันนี้หานะ
อันนี้ก็สูงได้บัดนี้
อันนี้
กิ่งลงไปเนี่ย น้ำเอาอะไรได้นี่
ปลา
น้ำเอาขึ้นมาได้ทุกดอกเลย
โอ้ย น่ะ
นี่ โอ้ ขาว นุ่มอยู่
แข็งอยู่นะ
ไงเลย
นั่นเหนียว
มันถึงนี่
ปลาคนสมบูรณ์
กองน้ายเป็นคือ
โอ้น่ะ โอ้ ตรงนี้น่าจะเหยียบค่ะ ได้นี่ละ ได้ดอก เต็มอยู่ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ อยากมีอะไรบ้าง
ทำไมเนาะ กำลังหุ่มละจ้ะ
แซ่บไม่ขึ้น
แตกจ่อย
ตาว่างทับ
บ่อัน ถูกกินไหม เครื่องไหม โอ้ย งามเนาะ
งามแล้ว
งามแล้วค่ะ
ดอกใหญ่ๆ เก็บข้าวเดียวได้เต็ม
งามบ่ได้ จะไปจังไหน <laughs> ดอยสั้นสั้นนะสูง สีเนาะ หวานจ้ะ
หวานเย็น
โอ้ย นั่งก่อน ขาจังดอยให้เนาะ โอ้ย แมงเพิ่นกินก่อนเฮา ปวกเริ่มกินนะ ของหวานเนาะ
ของแซ่บของนัวเด้
ทั้งแมงทั้งหอยทั้งปวกมัก
เนาะ สิเริ่มป่าแล้วบัดนี้
ไม่ยาก
จุ่ม เฮ้ย เอาอะไรอยู่บน นี่ไง นั่งอยู่นี่ เป็นจั่งใด พูดน่ะ พูดน่ะ โอ้ย ลองปูนนี่แม่นหมดเลย
เอา
เด้อดอกเขา เออ นุ่มกว่านี้อยู่
จีก็มี หวานก็มี
มันเป็นใบเห็ด
เขาก็มี
ของที่ดอกเนาะ
แตก อยู่ออกไตใหม่ กอน้อยเด้อจ้าที่เห็นนี่ กอแดงน้อย
กอใหญ่เด้อ
ต้นนี้ท่านเคลียร์เด้อ บ่เห็นเพิ่นง่ายๆเนาะ กองหนาแห้งจ้ะ อ๋อเห็นแบบอยู่เทิงก็มีเด้ เออก็มีเลย
ไปเลยคือปูเนาะ
มาขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
แม่น
นี่นาแหล่ นานวล เห็ดเปิดตองของพ่อเนาะบาด
แม่น
นุ่มๆเลยจ้ะ โอ้ยบ่ผิดหวัง เออ สีไง จัดจ้านในย่านนี้ค่ะ
ยอด
อื้อหือ บานงามๆ บานนุ่มๆ หาเป็นคนเห็นไหม
น่ากินเนาะ
ออกเป็นหมู่เนาะเห็ดนี่ งามคัก
พอละม่วนเลย
โอ้ มื้อนี้ได้จีหลายเนาะ
แม่น
จีงุ่มๆเลยค่ะ รุ่นนี้เลย
มื้อนี้ก็ล่างเงินนะวะเนาะ
<laughs> แต่เมื่อวานเนาะ
แม่น
เมื่อวานมันเห็ดเฒ่า อันนี้มันเห็ดจีค่ะ ใส่นี่
จีอะไรเนาะ มื้อนี้ได้เห็ดงามเมื่อวานนี้
ดอกเพิ่นแข็งเนาะ พ่อบอกเพิ่นเกิดรุ่น นี่ดอกเพิ่นงามมาก บ่าวเก็บมาให้แหน่ ไปบ่ได้ เอาเก็บ
หมุนมากอะ
โอ้ย เบิ่งดอกเห็ด
ใหญ่
อลังการ ปานคนเก็บ
นะ ใหญ่ไปหมดเลยเหรอ
ใหญ่อลังการ เอ้ย ดอกกระหนาค่ะค่ะ
งาม
เขาทั้งนมอยู่นำกัน เกิดก่อนกับเฒ่าก่อนธรรมดาเนาะ สัจธรรมค่ะ
เกิดก่อนก็เป็นเห็ดรุ่นพี่ เฒ่าแน่เขาเอิ้นเห็ดรุ่นอาวุโส
พร้อมรับเบี้ย
แม่น มันเฒ่าเลยนะเบี้ยเนาะ อันนี้เห็ดกำลังไว้ทำงาน
ต่างคนนะคะ งามเนี่ย รุ่นนี้ก็ได้หลาย รุ่นบานก็มี เอ้า เต็มแล้วเนาะ แล้วเนาะ ปกติ เอาลาพาจากก่อนเนาะ คลิปนี้เนาะ
แม่น
รับตานี่ค่ะ
เนาะ คลิปนี้เนาะ
ผลงานของเฮาเด้อค่ะ กะตาแรกเนาะ ตอนนี้เอาเห็ดบานไว้ข้างล่างเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกีบดอกมันแตกน้ำมันแล้วเนาะ
แม่น
ถือหะไปหะมาค่ะ ก็เลยเอาจุ่มไว้บนเด้อค่ะ อันนี้ผลงานกะตาแรกของเฮา สุดๆ หมานอลังการคือเก่า
เดี๋ยว
บ่ได้ไปเบิ่งใดเนาะ อยู่แต่หม่องเก่าค่ะ แต่ว่าต้องขยันเคลียร์ตองเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ใต้ตอง ค่ะ
เวิ้งเดียวเป็น200-300ดอกพุ่นละ
นี่เดียวนี่เวิ้งเดียวตาหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะบ่รู้เนาะ
แม่น
กระตาที่สองเด้อค่ะสำหรับ
ตาที่สองนี่เต็มบ่
เต็ม
<laughs> มั่นใจแล้ว
จะได้กะขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จ้าจะได้ก็พอกันแค่นั้นเนาะบ่รถ
แม่น
ต่อกันตาสองค่ะ ตานี่เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้กะสาเน็ตบรถอิสานพาลุยลุทุไม้กะศิลาพี่แล้วเนาะไปก็ได้จ้า
ครับฝากไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ
ไป เหมือนเดิมเนาะ
กำลังใจของพี่ๆนี่สุดยอดมากเลย
ลาไปกันละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ